เกิดอะไรขึ้นครับในสัปดาห์แรกของโดนัลด์ทรัมป์ที่ทุกคนรอคอยทำไมคริปโตไม่ moon แล้วสรุปมันจะ moon ไหมเหรียญไหนจะ moon เป็นอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟัง
เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห รอพอบอกว่าไปไกลฮะ อยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน ดอลลาร์นะครับ คืออีกประมาณ ห้า เท่า
บริษัทที่เป็นมหาชนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาเอาเงินมาซื้อบิตคอยน์ไงตอนนี้มีมากกว่า หกสิบ บริษัท ทีนี้ถ้าเราไปดูเนี่ยวาฬใหม่จริงๆเริ่มสะสมกลางปีนี้เอง
คาดการณ์ว่าต่อจากนี้เนี่ยนะจะเป็นขาขึ้นนะครับ โซน่าเนี่ยน่าจะทำผลงานได้ดีกว่าทาง Ethereum ต่อทั้งปีหน้าเลยครับ
สวัสดีครับผมปุงนะครับ เด็กเตรียมอุดมเกียรตินิยมวิศวจุฬาสู่ไอซ่าด้านการเงินการลงทุน คุณอยู่กับช่อง Digital Asset Live ที่จะมาพูดถึงการเงินในโลกอนาคตกันนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงบทวิเคราะห์ภาพรวมคริปโตเคอเรนซีจาก ซี อี โอ บริษัทยักษ์ใหญ่แห่งวงการอย่าง Coinbase นะครับ โดยคุณไบรอันอาร์มสตรองที่ออกมาวิเคราะห์นะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยตอนนี้โดนัลด์ทรัมป์นั้นเขากำลังจะ Impact แวดวงของคริปโตเคอเรนซีไปในทิศทางไหนกันแน่ เพราะต้องบอกว่าตลอดสัปดาห์แรกของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยที่เข้ามารับตำแหน่งในสมัยที่สองนั้นก็เรียกว่ามีเรื่องหรรษาเกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวันเลยนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าเอาจริงๆนั้นมันเป็นไปตามที่หลายๆ คนคาดการเอาไว้ไหมว่าพอทรัมป์เข้ามานั้นเขาก็คงจะทำอะไรโผงผางคาดเดาไม่ได้ทำอะไรบ้าๆแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นไปตามคาดจริงๆนั่นแหละครับ ใครจะไปคิดเราว่าก่อนเข้ารับตำแหน่งแค่ไม่กี่วันเนี่ยเขาจะออกเหรียญมีมแล้วก็จะกระแสตอบรับดีขนาดนี้ แถมที่บ้ากว่านั้นนั่นเนี่ยก็คือมีข่าวว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นพยายามจะผลักดันให้เหรียญมีมนี้เนี่ยมี อี ที เอฟ ของตัวเองด้วยนะครับ ก็แซงหน้าหลายๆเหรียญที่เป็นข่าวลือกันก่อนหน้านี้อย่างตัวของ Solana หรือว่า เอ็กซ์ อาร์ พี ให้มาจับตากันว่าเหรียญมีมอย่างทรัมป์นั้นเนี่ยเผลอๆจะกลายเป็น อี ที เอฟ ของคริปโตตัวที่ สาม ต่อจาก Ethereum ขณะที่อีกหนึ่งประเด็นนะครับที่ก็เป็นไปตามคาดเลยก็คือการพยายามผลักดันเรื่องของเทคโนโลยี แล้วก็ action ต่างๆที่เป็นบวกต่อคริปโตนั้นเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์เขาก็ถือว่าไม่ได้ผิดคำพูดแต่อย่างใดนะครับถึงแม้ว่าในพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งนั้นเนี่ยเขาจะไม่ได้กล่าวถึงการพยายามผลักดันให้ Bitcoin เป็น strategic reserve อย่างตอนที่เขาหาเสียงไว้แบบที่หลายๆ คนคาดหวังว่าเฮ้ยวันแรกเขาจะเอาเลยไหมนะครับแต่ว่ากลายเป็นว่าเขาก็มี action ต่อเรื่องอื่นๆก่อน แต่ในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยเขาก็ได้ลงนามคำสั่งพิเศษด้านคริปโตเคอเรนซีรวมถึง เอ ไอ แล้วนะครับ ก็เรียกว่าไม่ได้ทิ้ง Bitcoin ทิ้งคริปโตไว้กลางทางแบบที่หลายคนกลัวแต่อย่างใดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามที่สถานการณ์ของตลาดออกมาไม่ค่อยดีแบบนี้เนี่ยเพราะว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่ไม่ตามคาดนะครับก็คือตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นราคาบิตคอยน์นั้นเนี่ยก็ไม่ได้พุ่งแรงต้อนรับการเข้ามาของทรัมป์แต่อย่างใดนะครับกลับกลายเป็นว่าลุ่มลุ่มดอนดอนเหมือนจะขึ้นก็ไม่ขึ้นสักทีเหมือนจะลงก็ไม่ลงอยู่แถวแถวหนึ่งแสนกว่าเหรียญนี่แหละไปไปไหนตลอดสัปดาห์เพราะถึงแม้ว่าภาพรวมของทรัมป์นั้นเนี่ยจะแสดงทิศทางที่สนับสนุนคริปโตนะครับแต่ว่า ตอนนี้เนี่ยก็ยังขาดเรื่องของความชัดเจนเดาไม่ออกจริงๆว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเหรียญไหนจะดูน่าลงทุนมีเม็ดเงินหลั่งไหลมามากที่สุดในสมัยของเขานะครับเผลอๆกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยกระแสมันไปกองกันที่เหรียญมีมอยู่ด้วยซ้ำแต่ถ้าครั้นจะไปกล่าวหาว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นเนี่ยทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างมีแต่กาวเหรียญมีมอันนี้ก็พูดได้ไม่เต็มปากนะครับเพราะว่าตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเขาก็มี action เรื่องของเอกสารการอนุมัติเรื่องของหน่วยงานต่างๆอยู่ไม่น้อยเลยนะครับอย่างเรื่องแรกก็อย่างที่ได้กล่าวไปเลยนะครับก็คือการลงนามคำสั่งพิเศษด้านคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ เอ ไอ แถมนอกจากนี้เขาก็ยังมีการเพิกถอนคำสั่งของโจไบเดนนะครับในทิศทางเกี่ยวกับการดำเนินงานของสกุลเงินดิจิตอลนะครับซึ่งแน่นอนว่าเหตุการณ์ที่จะต้องเป็นอัมพาตจะต้องหยุดลงไปก็คือการพัฒนา ซี บี ดี ซี ของสหรัฐอเมริกานั่นเองและในฝั่งของกลตเองเนี่ยก็มีความเคลื่อนไหวเหมือนกันนะครับตอนนี้เนี่ยก็เปลี่ยนหัวเรือแล้วซึ่งคนที่อยู่ในตำแหน่งก็คือคุณมาร์คโอเอดะนะครับก็เป็นรักษาการแทนที่ทำหน้าที่สนองนโยบายทรัมป์อย่างชัดเจนนั่นแหละครับเขาก็มีการตั้งหน่วยงานเฉพาะกิจที่เน้นด้านคริปโตขึ้นมามีการเซ็นยกเลิก เอส เอ บี หนึ่งสองหนึ่ง นะครับซึ่งมันก็ถูกคัดค้านจากอุตสาหกรรมคริปโตมาในก่อนหน้านี้รวมถึงไฮไลท์สำคัญอย่างหนึ่งก็คือการอภัยโทษให้กับคุณรอช อัลบิชนะครับซึ่งเป็น founder ของทาง Silk Road ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคดีความฟ้องร้องกันใหญ่โตแล้วก็มีบิตคอยน์ที่รัฐยึดไปจำนวนมากนอกจากนี้ยังมีความเคลื่อนไหวที่คุกรุ่นอื่นๆอีกมากมายนะครับที่ยังไม่ได้ออกมาเป็นทางการขนาดนั้นแต่ว่าก็เป็นเรื่องราวการเคลื่อนไหวเอกสารที่เป็นในเชิงบวกนะครับอย่างเช่นเรื่องของการพยายามอุทธรณ์คดีของ Coinbase หรือว่าจะเป็นข่าวลือเรื่องของการยื่นขออนุมัติ อี ที เอฟ ของหลายๆเหรียญนะครับที่มาแรงแซงโค้งเลยก็คือเหรียญมีมทรัมป์ของเขาเหรียญ Doge รวมถึง Solana หรือ เอ็กซ์ อาร์ พี ที่มีการผลักดันมาก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไม่ได้ถูกดับกาวแต่อย่างใดนะครับแถมทั้งหมดที่กล่าวไปนี้เนี่ยยังไม่นับรวมถึงเรื่องวุ่นๆเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวด้าน DeFi อะไรต่างๆของลูกชายของเขาทาง Verity Finance ที่บริหารโดยทีมทรัมป์ที่มีการเก็บ Ethereum อย่างต่อเนื่องโอ้โหแต่ละมื้อแต่ละ day นะครับก็มีความเคลื่อนไหวในแวดวงคริปโตออกมาอยู่เรื่อยๆเลยแต่ก็อย่างที่ได้เกริ่นไปเลยนะครับว่าถึงแม้มันจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะแยะนะครับแต่สิ่งเดียวที่ทรัมป์ไม่ได้ให้กับนักลงทุนตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือความชัดเจนนี่แหละทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยราคาดูจะไม่ได้ขยับเขยื้อนไปไหนนะครับก็ถือว่าเป็นสไตล์ Art of Deal ของโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่นักลงทุนนั้นก็ปวดหัวกันไปเต็มๆเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาวุ่นๆอันสุดอลวนนี้นะครับเพื่อให้คุณพอจะมองเห็นภาพกว้างของอุตสาหกรรมคริปโตว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาพยายามจะผลักดันทำอะไรอยู่กันแน่นั้นผมก็เลยนำบทวิเคราะห์จาก ซี อี โอ ของ Coinbase นะครับซึ่งถือว่าเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งวงการคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ค่อนข้างจะมีเอี่ยวกับองค์กรยักษ์ใหญ่ของสหรัฐอยู่มากมายอย่างคุณไบรอันอาร์มสตรองนั้นเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะครับถ้าถามว่าในสายตาของเขาเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์กำลังทำอะไรกันแน่นะครับซึ่งคุณไบรอันอาร์มสตรองก็มองว่าสิ่งที่ทรัมป์ดำเนินการอยู่ทั้งหมดนั้นเนี่ยที่เป็นข่าวแต่ละมื้อแต่ละ day นั้นเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยทรัมป์เขาต้องการสร้างแรงกระเพื่อมแบบทั้งหมดนะครับให้ ทุกๆ คนไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐ เอกชนองค์กรขนาดเล็กขนาดใหญ่รวมถึงประชาชนนั้นเข้าสู่วงการคริปโตแบบพร้อมๆกัน แน่นอนว่าความเป็นประธานาธิบดีนะครับ แล้วก็อย่างที่ทรัมป์เขาได้บอกไว้ว่าสิ่งที่เขาทำทั้งหมดนั้นเนี่ยยืนบนพื้นฐานผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกาเป็นหลักนั้น เขาก็จะไม่ได้ทิ้งใครไว้ข้างหลังในวงเล็บก็คือใครก็ตามที่อยู่ในสหรัฐนะครับ คุณไบรอันบอกว่า President Trump is forcing everyone to up their game นะครับ สิ่งที่ทรัมป์ทำนั้นเนี่ยเขากำลังบีบกำลังบังคับให้ทุกคนต้องยกมาตรฐานของตัวเองนะครับทำยังไงหาวิธีการเข้ามาในอุตสาหกรรมของคริปโตให้เร็วที่สุด สิ่งนี้เนี่ยเห็นได้ชัดเลยจากสุนทรพจน์ล่าสุดของทรัมป์นะครับที่เขาให้คำมั่นสัญญาว่าเขาจะทำให้สหรัฐอเมริกานั้นกลายเป็นเมืองหลวงแห่ง เอ ไอ แล้วก็คริปโตเคอเรนซีแล้วคุณไบรอันนั้นเขายังวิเคราะห์ต่อไปนะครับว่าทิศทางต่างๆของทรัมป์ในตอนนี้เนี่ยเขาพยายามจะผลักดันให้กลุ่มสถาบันทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นธนาคารผู้จัดการกองทุนผู้ให้บริการชำระเงินต่างๆ นั้นเนี่ยเร่งลงทุนในกลุ่มของคริปโตเคอเรนซีให้ได้เร็วที่สุดนะครับหรือว่าเอาบล็อกเชนมาปรับใช้ไม่ว่าจะเป็นทางใดทางหนึ่ง แต่ว่าแน่นอนครับว่าเรื่องราวเหล่านี้มันก็ไม่ได้ทำกันง่ายๆนะครับอย่างความเห็นของคุณเดวิดโซโลมอนซึ่งเป็น ซี อี โอ ของธนาคารยักษ์ใหญ่อย่าง Goldman Sachs นั้นเขาก็บอกว่าในขณะนี้เนี่ยถ้าพูดถึงหน่วยงานกำกับดูแลอะไรต่างๆ เรื่องของกฎหมายต่างๆ นั้นเนี่ยยังไม่ได้เอื้อให้ธนาคารสามารถเป็นเจ้าของ หรือว่าลงทุนมีส่วนร่วมเกี่ยวกับบิตคอยน์ได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าดูจากทิศทางตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าทรัมป์นั้นสนับสนุนวงการคริปโตอย่างเต็มที่แน่นอนครับชัดเจนอยู่เพียงแค่ว่าขั้นตอนของการติดกระดุมเม็ดแรกนั้นเนี่ยมันดูจะต้องใช้เวลานะครับ อันนี้ก็สอดคล้องกับความเห็นของคุณชาลฮอสกินสันเหมือนกันนะครับผู้ก่อตั้งเหรียญคาร์ดาโนซึ่งเขาเองก็ถือว่าเป็นหนึ่งในที่ปรึกษาของรัฐบาลทรัมป์เหมือนกันเกี่ยวกับการผลักดันคริปโตนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็บอกว่าการเปลี่ยนแปลงด้านกฎระเบียบเกี่ยวกับคริปโตนั้นเนี่ยมันต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นในทันที อาจจะต้องใช้เวลาประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ วันหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์เข้ามารับตำแหน่งถึงจะได้เห็นอะไรที่เป็นรูปเป็นร่าง เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วถ้าถามว่าการมาของโดนัลด์ทรัมป์นั้นกาวคริปโตไหมก็ต้องบอกว่ากาวอยู่แล้วก็กาวมากๆเลยนะครับ เพียงแค่ว่าไอ้กาวกระปุกใหญ่นี้เนี่ยมันอยู่ห่างจากเราอีกประมาณสัก สองถึงสาม เดือนตามคำพูดของคุณชาลฮอสกินสันนะครับแต่ว่าถ้าในระยะสั้นๆนี้เนี่ยก็มีความไม่แน่นอนเยอะอยู่พอสมควรฉะนั้นสถานการณ์มันก็เลยออกมาแบบว่าไม่ชัดเจนดูคลุมเครือคลุมเครือแบบนี้นะครับแหมสงสัยช่วงนี้อาจจะต้องพักเหรียญใหญ่เป็นเล่นเหรียญมีมกันพลางๆก่อนดีไหมนะครับคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันสำหรับเนื้อหาที่ผมนำมาฝากในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Digital Asset Live เพื่อที่คุณจะได้อัปเดตเทรนด์ของสินทรัพย์ใหม่ๆในโลกอนาคตกันนะครับสามารถสนับสนุนช่องได้โดยผ่านการสมัครสมาชิกนะครับปุ่มอยู่ข้างปุ่ม subscribe เลยก็มีสองแพ็กเกจให้เลือกนะครับก็คือการเลี้ยงกาแฟเพื่อสนับสนุนทีมงาน หรือว่าถ้าหากใครสนใจ research macro และคริปโตจากนักลงทุนระดับโลกมูลค่ารวมเป็นหลักแสนต่อปี มาสรุปเป็น paper แล้วก็เป็นคลิปให้ได้รับชมกันนั้นก็กดสมัครที่ห้องนักลงทุนได้เลยนะครับแต่วันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ